สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมสมพงษ์ ดอท คอม แห่มแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเอาผึ้งนะครับหรือว่ามาเก็บผึ้งนะครับสี่เดือนที่แล้วแล้วนะครับผมจะมาดูว่าวันนี้นะหางผึ้งมันใหญ่หรือยังนะครับผมก็ไม่ได้พอว่ามันใหญ่มันใหญ่มันเป็นผึ้งป่านะครับผึ้งโพรงผึ้งป่านะฮะอุปกรณ์ของผมก็ มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือมีดนะครับ มีดเอาไว้ตัดนะครับ แล้วก็อันนี้กะละมังนะครับเอาไว้ใส่เนาะ มีแค่นี้นะครับแล้วก็เราก็แต่งชุด ในการเก็บผึ้งนะครับผมก็ศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ศึกษาใน YouTube ของ หลายๆท่านนะครับ ก็ได้ประมาณชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมือเราก็ต้องใส่ถุงมือตัวนะครับเดี๋ยวไปพอกันเลยนะครับว่าผมจะเอาผึ้งอย่างใดนะครับไป ไปพอพร้อมๆกันครับ สาธุสาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าพิโตโคจะมาเป็นสิทธิแก่ตัวพวกข้าพเจ้าปกปักรักษา หนักพอได้นะครับ ไม่ได้เอาออกเนี่ย มันมีคนถ่ายนะครับถ่ายคนเดียวนะวันนี้ ฮะเดี๋ยวผมจะตัดใบตองนะครับ เอามาวางเอามาลองไว้ นี่นะครับท่านผู้ชมผมจะเอาเอามาวางตีใบตองนี่นะครับ โอ้นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นผึ้งนะฮะ ต่อรวงใหญ่ขนาดเนอะ มีทั้งหมดอยู่หลายแคปนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแคปนะครับ โอ้น้ำหวานได้นักนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้เป็นผึ้งป่านะครับผึ้งโพรงนะครับ ปฏิรูปเทสวโสปฏิเสวามิปฏิรูปเทสวโสปฏิเสวามิ โอ้นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้นี่ผมปาดแล้วครับน้ำผึ้งเยอะขนาดครับ เดี๋ยวผมค่อยๆปาดเอานะครับ โอ้เรียบร้อยครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับ ได้หนักนะครับ น้ำผึ้งก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บหางก่อนนะครับ